สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถามความคิดเห็นของน้องทั้ง สามสิบ คน ว่าน้องๆจะเลือก SoLA Anywhere หรือว่า แอล อี บี ทู นั่นเองอ่าถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะ พี่มีให้เลือกระหว่าง Solar แล้วก็ แอล อี บี ทู น้องๆเลือกอะไรคะ
เอ่อคิดว่าเลือก แอล อี บี ทู ค่ะ เพราะว่าใช้ง่าย แล้วก็มีเวลากำหนดส่งที่แน่นอนค่ะ
อ่าน้องนะคะ
ก็อยู่กับ แอล อี บี ทู มานานกว่าก็เลยรู้สึกชินมือมากกว่าที่จะใช้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
เลือก แอล อี บี ทู ครับ อ่าพอจะบอกเหตุผลได้ไหมครับทำไมถึงเลือก แอล อี บี ทู ครับ มันใช้ง่ายกว่า เพราะว่าเครื่องมือมันใช้ง่ายใช่ไหมครับแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับการใช้ แอล อี บี ทู
ชอบ แอล อี บี ทู มากกว่าค่ะ เพราะว่า SoLA Anywhere ก็คือมันไม่สามารถเช็คชื่อได้ แล้วก็ส่งงานก็ไม่ได้ด้วยค่ะ ดูได้แต่คลิปวิดีโออย่างเดียว
ค่ะน้องนะคะ
ค่ะ ก็ชอบ แอล อี บี ทู มากกว่าค่ะ เพราะว่าการใช้งานต่างๆ มันค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วก็เข้าใจง่าย
อ๋อก็คือ แอล อี บี ทู สะดวกแล้วก็เราเข้าถึงง่ายกว่าเนาะ
เอ่อ แอล อี บี ครับ
ทำไมเราถึงเลือกใช้ แอล อี บี ทู ล่ะครับ
ก็โซล่าระบบมันไม่เสถียรนะครับ ส่งงานอะไรก็ยากแก้งานก็ไม่ได้ครับ
อ๋อเพราะว่าในส่วนของโซล่ามันสามารถส่งได้แค่ครั้งเดียวถูกไหมครับเลย
ใช่ครับ
เลยชอบ แอล อี บี ทู มากกว่า
ใช่ครับ
แอล อี บี ทู ค่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายค่ะ
อ่า
แอล อี บี ทู เหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ
แอล อี บี ทู เหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายค่ะ ใช้บ่อยด้วย
อ๋อก็คือทุกคนเลือก แอล อี บี ทู เพราะว่าใช้งานง่ายใช่ไหมครับ
เอ่อ แอล อี บี ทู ค่ะ เพราะว่า SoLA Anywhere ตอนใช้อะค่ะ อาจารย์สั่งงานเป็นส่งไฟล์ พี ดี เอฟ มาค่ะ แล้วตอนจะทำงานส่งค่ะ ต้องเอา พี ดี เอฟ ไปแปลงเป็น Word ก่อนนะคะ ถึงจะพิมพ์ส่งได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันแบบว่าส่งงานได้ครั้งเดียวอะค่ะ ก็ แอล อี บี ทู จะสามารถทำได้หลายอย่างมากกว่าค่ะ ก็เลยชอบ แอล อี บี ทู ค่ะ
แล้วเราล่ะครับ
เลือก แอล อี บี ทู เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็คือแบบเช็คชื่อง่ายก็คือแค่สแกนบาร์โค้ดเอ้ย คิว อาร์ code ก็คือได้เลยแค่นี้
อ๋อก็คือเพราะว่า แอล อี บี ทู ใช้งานง่ายกว่าแล้วก็มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างของโซล่าใช่ไหมครับที่เลือกข้อนี้มาขอบคุณมากๆนะครับ และนี่นะครับผมก็คือทั้งหมดของมดมีไมค์ อี พี ที่สี่ของเรานะครับผมก็ถ้าเกิดทุกคนนะครับมีคำถามไหนที่อยากให้พวกเราไปถามกับนักศึกษามจธทั้งสามสิบคนนี้อีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลย และเราไว้พบใหม่กันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ